ไข่อันข้างในมัน
สวัสดีคร
มันั
บ
<laughs> บ่เอา
ที่ดำ
ตำหุ่งครับวันนี้ครับ
<laughs> สีดำทางอยากเรียนแต่อัน
มันบ่มัก
นั่น มีไก่ด้วย
โอ้ แซ่บป่ะแม่
อืม
ยกโปยกโป
แซ่บเด้อ
โอ้โห คือคือคือ
อามอย่าทายมาเด้อ
ยัง
ไม่ได้ใช้เสียงนะ เว อามหน้าเป็นสีเห็นไหม
ไหนอยู่ไหนล่ะ พุ่น อยู่ไหน
บ่ต้องมาสวง
มีเสียงพากินนั่น ตำหุ่ง
เอายังสำนันติ
แล้วข้าวเจ้าบ่เดี๋ยวอีกอยู่
คือว่าตักมาให้แม่มา
แก้วอยู่
เอา
ฮะ
ยิงกับปุ่นแล้วก็แล้ว
แม่กินมาคุณ กินแต่กระปุ่นน่ะแซ่บแล้วครับ
อีกหน่วยหนึงคือสิบ่ได้แกะดอก
เนี่ยกินดิ
ปุ่น
เอาไปชิมดูสิ
นี่ พวกหยัง พวกฟุตบอลสิ
มื้ออื่นขึ้นไปซื้อไข่อั่น นั่นมาแหน่เด้อไปยี่เจ้าไปนำ
ใครอ่ะ
ใคร
ไข่ไก่อยู่ฟาร์ม
อ๋อเออ มันมีไหมแล้วฝากเสริมนะ
ไข่แตกนะ ไข่แตกไข่บุบไข่หยัง
โอ้ยแม่ค้าก็ไปเบิดแล้วมาหาเว้า
เขาเขาจะขายแพงแพงแพงจังบัด
เขาเจ้าอันขายให้แม่ค้าเบิดแล้ว
ว่า ว่าหมู่ คันบ่ได้หมู่แตกเอาหมู่ดีนั่นน่ะ
บอกเขาจะนั่นน่ะเขาจะขายแพงกันบัดฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับตากล้องครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
สวัสดีตากล้องครับผม
แค่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องแตกเดี๋ยวก็ต้องแตก
เออ แล้วก็แตก
มื้ออื่นเอามากินนี่แจ่วฮ้อน
เดี๋ยวก็แตก เดี๋ยวก็แตก
สวัสดีตากล้องครับผม
เดี๋ยวก็แตกเดี๋ยวก็แตก
ให้เหรอให้เหรอสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
อืม
สวัสดีครับ
อืมอืมอืม
ผู้ใดเบิ่งดีอยู่ละ
สวัสดีครับก่อน
ผู้ใดเบิ่งดีอยู่ละ
ดีครับก่อน
อ๋อ
นั่นล่ะ
กินไม่ได้อย่างนั้นกินไม่ได้เอาไหมเอาไหม
ผู้ใดเบิ่งดีอยู่ละ
ปอกให้ก็บ่เอา
กินนี่ก่อน
ผู้ใดเบิ่งดีอยู่ละนั่นล่ะเนาะ
อยู่หั่นน่ะเดี๋ยวย้อนเดี๋ยวหลุดตัว
งานมันหมดละอืม
บ่ต้องปอกเดี๋ยวมันก็ย้อน มื้อนี้แทนทำกับมันเล่นอยู่นี่ไปวางแรง ติดไม่ทน
ครับ นั่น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 คุณเสียเปรียวอยู่ไปพุ่น
อืม ไม่เอาไม่เอา
นั่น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 มันเป็นฟุตบอลเนี่ยบักละ
อืม
เจ๊เนี่ย
มันเยิ้มข้างในมันเยิ้มอืม
เยี่ยมเยี่ยมเลย
ถ้าเยิ้มมาถ้าเยิ้มเยิ้มแซ่บแซ่บกว่ามันเป็นอันนั้นอีก
มีไข่แดง
อืม
นี่
เสียหัวเสือ
ถ้ามันดำมันบ่แซ่บ
โอ้
เอา
มา
เออฮะ
มา
อืม
พ่อถ่ายวิดีโออยู่
แซ่บเลยเหรอ
ตามเปรี้ยวดี
โอ้ยไป เฮ้ยเนาะ
จำแซ่บอยู่ นี่แซ่บไม่เรียกว่าไม่มีคน ตายแล้ว
เลยบ่เฝ้า
ว่าแล้วว่า
ใจอยู่ไหวยังไงคือแบบว่า
พุ่นน้ำแม่ พุ่นน้องเขาน้องเขาพุ่น
โทรมา
อยู่น้องเขาพุ่น
บักนมกลับมาบ้านไปแล้วโอ้ยมันไปที่ไรเราได้วางสิล่ะ
ไปให้รู้
จักไปไสไปส่องเบิ่งอยู่หั่นบ่มี มากินยางกินหยัง
แนวความที่บ่เห็น ไปไหนบุ
ไปอยู่ไส รถขึ้นมา
สวัสดีครับสวัสดีครับยังสวัสดีครับ
นี่ดำดำนี่แดงแดง
แล้วแต่ยังมื้อนี่ไปบิ๊กซีได้ยังมื้อนี่เอาปูมาเลย
ที่สวัสดีครับ
นุ้ยเปิดบักไหล
หึได้ยังมื้อนี่ หึ
ไปลินของลินแต่บ่ลิน หูได้เหรียญมาแล้วมันเลื่อน
ถ้าเยี่ยวถ้าหยังถ้า
งานเรียนมาได้เรียน
มากกว่า
แต่ว่าเขาดีอยู่เขาปิดปากเขาบ่คือเด็กน้อยคนอื่น
มัมเลยมัม มัม
ปิดได้อยู่
มามาเอาถึงมา
จักโมงว่ายามกินก็เลยพาออกมาเด้มันออกจากนั้นเลยบ่ได้ปิดให้
ไหนมัมไม่ใช่มัมมัมไม่ใช่มัม
อืมพ่อไม่กินไรแล้ว
อืม งำงำโอ้ตากล้องมาแล้ว
แอปแจก
ไหน
แจก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เห็นไหม
จกจก
แจก
จก
เฮ้ยสี่เบิ่ง
อันนี้แดงบ่ค่อยบ่ค่อยแซ่บ
มันก็เป็นนะ
มัน มันสิหืนแห้งแต่อันนี้มันสิบ่ค่อยหืน
แซ่บ
มาเคลียร์แห้งแต่พนา
ไปฮะ นั่นเนาะของหุ้งรับกว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หุ้งกรอบไปไหมกรอบเนาะ
ฮะ
เราแซ่ถังอ่ะ
มาแล้วถุงว่าง
ไปใช้ไปใช้ เออ เออเออ
หมกหุ้งต้นอยู่หลังบ้านไม่ว่ากันนะกรอบ
อืม
มันตายสิคน
อืม
อืม
ได้แล้วเพื่อนมันอยู่
อืม อืมแล้วก็แตก
ออกแม่งเลย
แล้วกาไม่แล้วกิน
ตัวเนี่ยนั่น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  อืม
อืม
เอามือออกบอก
อืม อืม
อ่ามือยังไม่ได้ใช้เช็ด
เอามาเอามา
อืม
อุ้ยนะ
ใครใครใครอยู่ในนั้น
ใครเนี่ย
ใครอยู่ในนั้น
เมื่อกี้สวัสดีครับยังสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับกัน อืม
สวัสดีครับเขาไปที่
คนอ่ะ
ไปไหนไปไหน
แล้วเขาที่แล้ว
เออ
ไปที่แล้ว
เขาไปเฮ็ดรังคน
เก่ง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 
ไงสวัสดีครับสวัสดีครับสิสวัสดีครับ
เก่งจังเลย
แจ้แจ้
ฮะ
อืม
ฮะ
อืม อืม เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ปูมาให้
อืม
เต่าเด้เต่าเต่าเต่าเนี่ยเต่าเต่าเนี่ย
เจ้าเจ้า ย่างไปบอกประเดีย
เต่าเอ้ยเต่าเต่าเนี่ยเต่า เฮ้ย
อืม จะแซ่บละให้แม่กินไหม
ย่างไปเอิ้นเขามาเบิ่งเต่า
ไปละ
แซ่บอีหลีตำบักหุ่งแต่ว่าเนี่ยร้านเนี้ยแซ่บ
หนูยายจืดเลยเหรอยายจืดขายไว้อยู่ที่นี่ตลาดนี้
กินมา อย่าเลย ร้านนี้
ขายเป็นลัก
ร้านนี้อืม
ยายจืด
ได้จืดเอื้อนได้จืด เราขายสมมติผู้สมุน
บ่เห็น
มาเห็นครับ
ครับไปไหนพาย่าไปไหนย่ากินข้าวอยู่
ไปไหน ไปที่จะไปไหนไปไหน
ไปกับปูนุ่น
ไปไหน
โอ้ยย่ากินข้าวอยู่เนาะ
เก็บมือจับบักเก็บ
ไปล้างมือสิ
ว่า
คือเก่า มาแล้ว
นั่งกับปู
อยู่กับปู่
นั่งปูปูปูนั่งอยู่
ผมย่ากินข้าวก่อน
เดี๋ยวกินข้าวก่อนปู
คลิกคลิก
ตามสองข้างนอก ยังว่ามาเลยนี่
มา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 
เอากินอยู่เนาะ
มันบ่เป็นหยังดอก
นั่น
ตาเขียดคุณนะ
นั่นหมูลงแล้ว
บ่เป็นหยัง
เนี่ยเกิด
เครียด
ไปหาปูไป
มานั่งอยู่ไหม
ไปหาปูแล้ว
เร็วเร็วเร็วมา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 
คือ
ได้น้ำเย็นเนาะ
โอ้ยแม่โคผู้ใดนี่ไหม เนี่ยเนี่ย
ไปดูแมคโครที่แมคโครน่ะไปดูสิ
เก่า เก่า เก่า
ของแท้แล้ว อืมแซ่บ
อืม
ตำห้องร้านเออไม่เคยสดน้ำ
เออดีละ
ร้านนี้เราสดน้ำ
พูดไปนอน
ให้ย่ากินข้าวก่อนแม่ลูก
อืม ยอด แซ่บ นี่ไข่เยอะมาก เข้ากันเข้ากัน
อืมส้มตำไข่เยี่ยวม้าเข้ากันที่สุด
จับปีนจ้ะ
กินเด็กความเลย สี่ทุ่ม กินตอนสี่ทุ่มนั่งแซ่บ
มื้ออื่นแม่เลิกก่อนอ้วนอ้วนไปก่อนบอกคือนั่น
แม่ตัวน่ะ
แม่สิได้เข้าไปทำงานก่อน ตอนแม่สิไปคนเดียวไปกับอ้วน
เอ้าลูกเลย
เจ้าไปนำ
จับเดินแห้ง
นั่นเฮ็ดอะไรเฮ็ดกันนะ เดี๋ยวของเฮ็ดเลย
พอธนาคารมันเปิดก่อนอ้วนเสียนเข้างานอยู่แล้วว่า
มึงแม่น
ให้ปู่อยู่
แม่ธนาคารเปิดจักโมงสี่หรือห้าโมงถึงห้า
สามโมงสี่โมง
อืมแค่นี้
จากเห็นเอี้ยนนั่นนั่นนาน เขาเปิดให้ซุ่มพนักงานกับสิบโมงอ่ะ โมพนักงานไปเฮ็ดสิบโมง
ธนาคารหยัง
เออ
ก็สิห้าโมง
ก็เปิดสิบโมงเกิน
ห้าโมงซึ่งคนปกติเขาเข้าได้
ธนาคารหยัง
กรุงไทย
นั่นซุ่มพนักงานเขาขึ้นไปเฮ็ดก่อนเลยสิบโมง
อืมแต่ว่าอั่น คนธรรมดาก็สิห้าโมง ก็พอดีละอ้วนได้เอาลูกไว้ให้ไงช่วงห้าโมงแหม
เห็นที่
เข้าใจไป
เตี้ยมันเบาอยู่
เพราะว่ามันต้องเข้าไปเฮ็ดเรื่องข้างในเทิงลูกมันสิยากกันเข้าใจปะนี่
มันบอกคู่อยู่ว่า
นะคนนี้
เพราะว่าไปยืนได้มื้อนี้ก็เข้าไปเด้
กูเรื่องเก่า
ปีนจับปีนจับผ้าเด็กไปกัน
ปีนแล้วปีนอีกกูเรื่องมือเก่าเหรอ
เออ จับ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 เลย
เอาก็ไอ้
จับไปมา
ก็แม่นเป็นละติ
เป็นปอบ
เป็นโควัด
จับปีนปีนปีนว่าจับปีน
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ยจับ
อันนี้ดีมากเลย
ก้อน
ไอ้ยัง
นั่นเด้จับนกทั้งเพิ่งสูง
มันยังไง
มันเป็นกลิ่นแรง
ครับ นั่นจับไปทางเลย
ๆ
จับทางเพิ่งจับไว้เย็นเอา
ปกติ
อ่ะมันจะกลิ่นไฟแดงไง
ลงบาง ก็
เขียนนะ
เออ
อืม
นะให้ปู่จับเนี่ย ย่ายังไม่ล้างมื
อ้าย
อย่าไม่ล้างมือเลย
แซ่บ
เบิ่งเบิ่งแม่ลูกละ
ย่ายังไม่ล้างมือ
เปลี่ยนนี่ใช่ไหมอ่ะ นี่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างมือก่อน
พี่บ้านหน่อย ไอ้ปะเปี๊ยะสดกินเบิดไปนี่
นี่ว่าซื้อไหมเนี่ย
ว่าต้องตา
แก่ตัวนี้
แกงในเดือนเสาร์
แก่ตัวไหน
ชี้ชี้
ไดโนเสาร์
ชี้
กินเบิดแล้วสิ
ชี้กินแล้ว ชี้ อาชี้
มันกินแล้ว
มันกินแบบนั้น
อาชี้
นั่น เก็บทอง
กินหมดกินหมด
บ่สนเลยเว้ย
มียาเนาะ ยายาออกมาเพียง แม่ยางออกมาแม่
ย่างไปยัง
บอกคือยังจะ ย่ายังไม่ล้างมือเลย
ย่างกินไม่อิ่มเลย
เผ็ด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 
มามานี่มานี่
ย่าไปล้างมือก่อน ไปย่าไปล้างมือก่อน
ตะไคร้ เอาเอา
มาเอา ย่า ย่ายังไม่ล้างมือเลย
ไปกินรถแม่
ไปล้างมือเลย ไปล้างมือ
บ่คิดกับล้างมือเลย
เดี๋ยวย่าไปล้างมือก่อนนะล้างมือก่อนเผ็ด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 ล้างมือล้างมือ
ไปล่าง รถหล่อได้หนึ่งไปล่างมือก่อน
อ้าม อ้าม
โอ้ยคนนี้แล้วคนนี้แล้ว คนนี้แล้ว
อ้า ม อ้ามอ้าม
ปล่อยมาเลยปล่อยมาเลย
บ่ลืมบ่ลืมบ่ลืม เฮียสาแล้ว อะไรวะนะเฮียหลักหักออกแล้ว ฮะ
ลงมา
เฮียออกแล้วสู โอ้ยด่านนี้แล้ว ไม่มาแล้วไม่มาแล้ว
เดี๋ยวยากก็มาเดี๋ยวยากก็มา ฮูวี่ฮูวี่แล้วสนะ
เฮ้ย น่ น่เห็นบ่ เนี่ยสะแล้ว
เอาเบิดแล้วตัวนี้
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเงาเงาก็มาเดี๋ยวเงาก็มาแล้ว
ยายาว
ย่าอืมเป็นการ
เฮียมันออกมันห้อง
ย่าย่ายัง อ่าย่ายันคุณย่า
โอ้ยเสียงเฮียไหล
เกือบ แสบไรเกือบเฮีย ปล่อยเลยพ่อปล่อยออกมาเลย
เมื่อ เป็นนั่นก็มาย่างย่างเป็นชั่วโมงแล้ว
ปล่อยเลยพ่อ ปล่อยเลยปล่อยเลยพ่อ
ไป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  ไปสิไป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 
ปล่อยเลยเดี๋ยวเขาสิย่างหาเอง
ไปหากันล่ะอยู่ไหน วะเขาไปแล้วเขาไปใส่บุ
หายย่าอยู่ไหน ไหนไปเรียกคุณย่า
เรียกย่าเลย
คุณย่าครับเรียก
เอาแก้วน้ำมา
คุณย่าครับเรียกคุณย่าครับ
เออ ลาเป็นชั่วโมงลามือ
เอาเรียกยันร้านเสียบ
โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
ก็กินตัวนี้ทางยาติ้ม
อะไรนะ
หือหือตัวอะไรตัวอะไรวิ่งกลัวกลัวไหม
เก็บเงี้ยแล้ว
กลัวไหม
ไปไหนแล้วเก็บเงี้ยแล้ว
ทั้งกองเด่นทั้งเส้นผมเมียทั้งเส้นผมหยา
จักหน่อยก็ได้บริจาคจ้ะ
อยากไปไหนอยากไปไหน อยากไปแล้ว กินยากินเป๊ปซี่ พอแล้วพอแล้ว
เอาแต่ปากซื่อ
โอ้ อยากกินไข่ยำมาอีกเว้ยแต่มันยี่สิบบาท
นั่น
ให้ว่าเราทำเองก็ได้ไข่เป็ด
เนี่ยเสาไหม เสาไหม อยู่ข้างนอกก็ไล่อยู่เสามันซื้อไม่อีกที่มัน
บ่สนใจแล้วเซาน่ะสนใจแต่แมคโคร ช่วงนี้
อืม
โอ้ยโอ้ย
พอแล้ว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 
โอ้ย บ่ว่าได้กิน ว่ามีน้ำแล้ว หุ่นน่ะย้อนย้อนว่าบ่มีน้ำ
ก่อนไหม
แก้ว
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
แจกเงิน แจกเงินให้ค่ารถอ่า